รถใหม่นั่นน่ะสองพันยี่สิบสอง
ไม่สเตอร์บัตรไทยมาตัวนึง
มอเตอร์โอ้ยสู
สเตอร์แบบ
เล่นสเตอร์หรืออะไรกันแน่
remap ด้วย remap ด้วย
อ๋อ map ด้วยเนาะ map ก่อนแล้วค่อยสเตอร์เนาะ
บัตร
อ่าโอเคยางมันใหญ่ไง
น้อยมาได้ยัง
สเตอร์เล็กมากไม่ได้ครับมันหนัก ต้องไล่ๆตาม step นะ
ครับ
อ่าโอเคฮอจัดการด้วยครับ
บัตรไทยมาจบตัวนึง
อ่ารถใหม่สองพันยี่สิบสอง อันนี้ปีสองพันยี่สิบสองเนอะเข้าใจ
เพิ่งออกเพิ่งออกมาเนี่ย
เอออ่า เจ้าของบอกว่าโรงงานทำมา ขับไม่สนุกไม่แรง วันนี้นะครับมา remap เพิ่มเติมสักนิด พร้อมจะ เปลี่ยนแคม แล้วก็ไล่สเตอร์นะครับ ตามภาษา คนใจวัยรุ่น บุญหอกำลังจัดโปรแกรมให้ให้เหมาะสม กับรถคันนี้นะครับ อะไรนะครับโหลดไฟหน้าหลังบ่ ใช่ไหมอ่าโอเคครับ พอพอลองเสียงหน่อยสิแมปเสร็จลองเสียงหน่อยว่าเป็นยังไงลูก จะได้ สตาร์ทก่อนเดี๋ยวจะได้ไปเปลี่ยนโหลดให้เขา อ่ะฟังเสียงที อ่ะพี่น้อง วิทย์ เฮ้ หมื่นห้าร้อย หมื่นสอง
ไม่ไม่มันหอบยังมันหอบยัง
หมื่นสองไม่ได้หอบหอบเบาๆหอบเบาๆเพราะว่าท่อคอเล็ก
มันหอบไหม
อ่านะครับโอ้สเตอร์รุ่นนี้สวยเนาะทนทาน แมปแล้วยังไม่พอนะครับอยากทดสเตอร์ด้วย
นี่ก็มาตั้งใจหมูสุดสเตอร์นะเฮ้ยผมตั้งใจไม่ได้มาตั้งใจมา remap นะเลย
ตั้งใจมาทดสเตอร์
ใช่
แต่ได้ยินว่า remap โอ้เห็นคันนั้นเห็นคันนั้น
ดัดเลยดัดเลย
remap เนาะ
เห็นเขาพูดกันว่า remap มันวิ่งดีอะใส่เลย
เออ
พวกทำไมมัน มันรอบมัน
โอ้อะไรของมันวะนั่นนะ เฮ้ยใครเอาคนพิการมาทำไมนี่ มาเนี่ยดิ
เพิ่งพูดถึง
เอานะครับเจ้าฟิวกับโมไซค์ไม่ถูกกันแล้วนะครับต่อไปนี้จบ
มีบอดี้การ์ดขับรถให้
ใครวะนี่ชื่ออะไร
เบียร์
ฮะ
เวียเวีย
นี่โอ
เราชื่อเวีย้ นึกว่าเบีย
สมพอแต่ชื่อแบบนี้มักจะรูปหล่อ
อุ้ย ตกใจมาก
<laughs> ไอ้ฟิวเองมานี่ สัมภาษณ์ก่อน
ครับ
เอ็งแกล้งใส่มาเล่นๆใช่ไหมเอามือมันนี่จะดึงเล่นก่อน <laughs> ของจริงนี่
ครับไม่มัน
เอาก็นึกว่าเอ็งจะทำเล่นแสดงหรือเปล่าวะ
ลายมันก็แห้งเพราะว่า
วันนั้นตีลังกาหัวได้กระทบพื้นไหมดีทำไมเอ็งจำร้านนี้ได้วะ
ถึงว่าหลอน
ความ เออความจำได้เปลี่ยนไปไหมนี่
ไม่ครับไม่
อ๋อเออ
จำแฟนตัวเองได้ไหมเนี่ย
หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่
สองครับสอง
สิบเอ็ด
โอ้
<laughs> เอ็งเอ็งสมองเอ็งไปแล้ว ต่อไปขับรถระวังเอ็งไม่ได้ขับเอ็งซ้อน
นั่นแหละ
คนซ้อนชอบเป็นเพราะว่าไม่ได้ระวังเนาะ
เดี๋ยวพอมาถามก่อนว่าแฟนชื่ออะไรจำ
ขนาดผมขับยังเป็นเลย
เออ
ได้ไหม
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
<laughs> รู้ครับแต่ไม่กล้าเปิดเผย จามันโซโล่
โจโจเนอร์เด็ก
ช่วย
เปิดดูด้วย
อ่ะ
ไปแล้ว
แคมอ๋อแคม
ไปแล้วครับไปแล้ว
อ่ะ remap กับใหม่
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โห